ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย การแต่งกายที่ทำให้สวยครบสูตรก็คือการสวมใส่ชุดไทยในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ซึ่งเป็นบรรยากาศการต้อนรับวันปีใหม่ไทย ที่เป็นกระแสซอฟต์พาวเวอร์ดังในช่วงประเพณีสงกรานต์โดยชุดไทยนั้นมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่นิยมมาเที่ยวเมืองไทย ชอบเช่าชุดไทยไปใส่ท่องเที่ยว และถ่ายภาพตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะ ว่าชาวต่างชาติที่มาใส่ชุดไทยฝีมือคนไทย ทุกๆคนต่างให้การยอมรับว่าเป็นภาพที่มีคุณภาพดี เหมาะกับเมืองไทย ดีไซน์ร่วมสมัย น่าสวมใส่และสวยงาม ซึ่งทำให้ประเทศข้างเคียง อยากจะมีประเพณีสงกรานต์และสวมใส่ชุดไทย เพื่อเป็นที่ดึงดูดและเป็นกระแสซอฟต์พาวเวอร์ให้เหมือนกับประเทศไทย ซึ่งวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ของงานเทศกาลสงกรานต์ของชาวกัมพูชาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา โดยตั้งชื่อเทศกาลนี้ว่าสังกรานติโจชนำทเมยลองบีชที่นำเอาการสวมใส่แบบชุดไทย รวมถึงศิลปะการแสดงรำไทย และยังเรียกการแต่งกายนี้ว่าชุดสบาย โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่ารู้สึกแปลกใจจริงๆ วัฒนธรรมของกัมพูชาสั่งได้แล้วก็เปลี่ยนได้ทุกวัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหมือนกับเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยเลย แต่ว่าตอนล่าอาณานิคมต้องเสียพื้นที่ไปเยอะอยู่ ทั้งลาว กัมพูชา พม่า มาเลเซีย ต่างก็เคยเป็นของประเทศไทยมาก่อน บางคอมเมนต์บอกว่ารู้สึกว่าการเคลมวัฒนธรรมไทย ตอนนี้ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรแล้วครับ สิ่งที่ดีที่สุดที่ทำได้ก็คือการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก บางคอมเมนต์นะคะ บอกว่าดิฉันเป็นคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาในเขตลองบีชนี่แหละค่ะ เวลาชนชาติอื่นเขาใส่ชุดไทยในการร่วมประเพณีไทย มีแต่ชาวโลกเขาชื่นชม แต่พอเจอชาวกัมพูชานำไปใส่ แตกต่างกันกับที่ประเทศอื่นนำชุดไทยไปใส่เลย เพราะว่าเจตนารมณ์ของชาวกัมพูชา ใครๆก็รู้ว่าจิตใจนั้นคนละแบบกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันรู้สึกว่ากัมพูชาเหมือนกับเขาพยายามจะหลอกตัวเองไปวันๆ อยากดังทางลัด ก็เลยพยายามจะทำให้เหมือนประเทศไทย แล้วก็มีคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะคะ บอกว่าฉันไม่เข้าใจอยู่ดีๆทำไมประเทศกัมพูชา ถึงมีวันปีใหม่ที่ตรงกับประเทศไทย บางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิยมมาใส่ชุดไทย ซึ่งเป็นกระแสของเมืองไทย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ฉันจำได้ว่าเคยไปเที่ยวกัมพูชาประมาณ 5 ปีที่แล้ว ฉันไม่เคยเห็นคนกัมพูชาสวมใส่ชุดที่มีสบายแบบนี้เลย แต่ว่าปีนี้ฉันเห็นคนดังกัมพูชา ดารา และนักร้องต่างๆ ใส่ชุดไทย แล้วก็มีสบายเหมือนกับคนไทย ฉันก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเทศกาลไทยถึงไปปรากฏอยู่ในประเทศกัมพูชาด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันดูแล้วเห็นว่างานสงกรานต์ของคนกัมพูชาที่จัดอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาในลองบีชจริงๆแล้วก็พยายามจะจัดอย่างงดงามบรรยากาศก็ดูสวยงามดีแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าการแต่งกายนั้นจะนำการแต่งกายของประเทศไทยมาสวมใส่เพราะว่าฉันเคยศึกษาดูประวัติของประเทศกัมพูชาไม่ได้สวมใส่ชุดแบบนี้ส่วนใหญ่จะใส่ชุดที่มีสีฉูดฉาดสีเขียวสีส้มแต่ว่าแปลกจริงๆทำไมปี 2024 ชาวกัมพูชาถึงใส่ชุดแล้วก็มีสบายที่เป็นลายธงชาติกัมพูชาแบบนี้ก็ไม่รู้ฉันดูแล้วแปลกใจมากๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันคิดว่างานสงกรานต์ในประเทศไทยที่สวมใส่ชุดไทยนั้นดูสวยงามแล้วก็อลังการมากๆต่างชาติเห็นก็ชื่นชอบแต่ว่าการจัดงานสงกรานต์ของชาวกัมพูชาในลองบีชเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาการแต่งกายทำไมถึงดูแปลกไปจากเมื่อก่อนถ้าลองไปเปิดดูคลิปย้อนหลังของเทศกาลโจชนำทะเมยที่เป็นชาวกัมพูชารุ่นก่อนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาในลองบีชจัดงานเทศกาลก็ไม่เห็นแต่งกายแบบนี้เลยบางคอมเมนต์นะคะก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าฉันเป็นคนที่เคารพวัฒนธรรมและบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาแต่รู้สึกว่าคนกัมพูชารุ่นใหม่ดูไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองเลยชาวต่างชาติบางคนก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าคนกัมพูชาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเขาจะรู้ไหมว่าตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทยได้เตรียมเสนอชุดไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกฉันเคยอ่านข่าวล่าสุดเหมือนกับว่าตอนนี้ในประเทศไทยต้องการจะอนุรักษ์และส่งเสริมสะท้อนอัตลักษณ์และภูมิปัญญาไทยผ่านมรดกวัฒนธรรมการแต่งกายของไทยนั่นก็คือชุดไทยที่มีการแสดงถึงคุณค่าของงานช่างฝีมือลวดลายบนผืนผ้าเทคนิคการทอผ้าการออกแบบผ้าและการตัดเย็บเครื่องประดับที่งดงามยิ่งฉันเห็นคลิปวิดีโอการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ของชาวกัมพูชาในสหรัฐอเมริกาที่ลองบีชฉันยิ่งแปลกใจว่าการแต่งกายแบบนี้ชาวกัมพูชาที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาได้มีการศึกษาการแต่งกายที่ถูกต้องหรือมีการติดตามข่าวชุดไทยของประเทศไทยหรือไม่บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยอ่านว่ากัมพูชาปกติจะใส่ชุดซัมปอตซึ่งเป็นวัฒนธรรมของตัวเองฉันเห็นพวกเขาใส่ชุดนี้ขึ้นไปรำบนเวทีแต่ไม่เข้าใจว่าในขบวนแห่ทำไมถึงมีลักษณะคล้ายชุดไทยแล้วก็มีสบายและเป็นลายธงชาติกัมพูชาฉันเห็นแบบนั้นแล้วฉันไม่ได้ดูรู้สึกว่าสวยงามเลยนะแต่ดูแล้วรู้สึกประหลาดใจมากกว่าว่าอันนั้นเป็นชุดสไตล์อะไรกันแน่ไม่เหมือนกับชุดซัมปอตที่เป็นชุดประจำชาติของกัมพูชาเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันคิดว่าการแต่งกายของชาวกัมพูชาที่นี่น่าจะทำให้คนขัดแย้งกันซะมากกว่าการนำธงชาติมาทำเป็นสบายแบบนี้ฉันดูเหมือนไม่มีความเคารพในประเทศชาติของตัวเองเลยนะและที่สำคัญดีไซน์การแต่งกายที่ทำออกมาเหมือนกับเป็นชุดสบาย ซึ่งนั่นคือการแต่งกายของประเทศไทย เหมือนกับชาวกัมพูชาปัจจุบันนี้ พยายามจะโปรโมทชุดไทยให้กับประเทศไทย แต่ว่านำธงชาติของตัวเองมาสวมใส่ คนที่พบเห็นก็จะรู้สึกงุนงงและก็สงสัยว่านี่คือเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของประเทศใดกันแน่ แต่ว่าเทศกาลสงกรานต์ตอนนี้คนทั่วโลกเขาก็รู้กันว่าเป็นมรดกประจำชาติของประเทศไทย ซึ่งเป็นประเพณีของประเทศไทยอยู่แล้ว 100% บางคอมเมนต์บอกว่าขออนุญาตแสดงความคิดเห็นสำหรับตัวฉันคิดว่าชุดที่คนกัมพูชานำมาสวมใส่ในเทศกาลสงกรานต์ที่ลองบีชน่าจะเป็นชุดที่สั่งมาจากประเทศไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหมือนว่าชาวกัมพูชาจะพยายามนำธงชาติไปโชว์ให้ชาวต่างชาตินั้นได้เห็นวัฒนธรรมของตัวเอง เพื่อไปอวดชาวโลก แต่ว่านำวัฒนธรรมของประเทศอื่นไปแสดง ไม่เช่นนั้นคงจะไม่พยายามนำธงชาติไปโบกสะบัด เพื่อให้ชาวต่างชาตินั้นได้รู้จัก แต่ว่าต่างชาติเขาก็คงจะงงว่าทำไมถึงทำแบบนั้น แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีจุดประสงค์เพื่ออะไร ถึงได้เอาธงชาติไปโบกสะบัด รวมถึงนำธงชาติไปห่มร่างกายแบบนั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าผมยืนยันนะครับ เคยทำงานกับคนกัมพูชามาหลายปี กัมพูชาสำหรับวันสงกรานต์เขาเรียกแต่โจชนำทะเมย แม้แต่กระทั่งปัจจุบันนี้ ผมคลุกคลีอยู่กับคนกัมพูชา ไม่เคยเห็นคนกัมพูชาเรียกคำว่าสงกรานต์เลยครับ แม้แต่กระทั่งวันนี้ล่าสุด ชาวบ้านในประเทศกัมพูชาจริงๆ ก็ไม่มีใครพูดคำว่าสงกรานต์เลย แต่ถ้าพูดคำว่าโจชนำทะเมย ทุกคนจะรู้จักกันดีว่าเป็นงานปีใหม่ของกัมพูชา บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแปลกใจจัง ทำไมชาวกัมพูชาถึงได้พกธงไปทั่วโลก เหมือนกับกลัวคนจะรู้ว่าไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง และที่สำคัญทำไมถึงนำชุดไทยไปใส่ที่ต่างประเทศ ชาวต่างชาติเขารู้ดีว่าลักษณะการแต่งกายแบบนี้เป็นเครื่องแต่งกายของคนไทย ทำไมสุดๆจริงๆ คงจะทำแบบนี้ไม่ได้อย่างเด็ดขาด